สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ มื้อนี้เดินทางมาหาปู่บึงกาฬนะครับ ถือว่าโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ พ้อปู่เจอปู่ ธรรมดานี่บ่ค่อยเจอปู่เนาะพี่น้องนะครับ ปู่ก็บ่ค่อยอยู่นะครับท่านผู้ชม มาพ้อปู่พอดี พาเอฟซีเขามากราบนมัสการปู่ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ ก็มีแต่โทรถามหาปู่เรื่อย แต่ว่าก็โทรบ่ค่อยติดเนาะปู่เนาะ
มันบ่ค่อยมีคลื่น
บ่ค่อยมีคลื่นนะครับ เอา มื้อนี้ได้มาเจอปู่ก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ จะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องจะมาถามปู่นำกันนะครับผม เพื่อได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 จังไดปู่ งวดนี้ฝันดีบ่ครับผม
ฝันอยู่
ครับ
แต่มันสิแม่นบ่บูล่ะ
บ่ปู่
แต่ก็คิดว่าคืออยู่
คืออยู่
เออ
ครับผม
ปู่ก็ฝันดีอยู่
ครับปู่
ฝันว่าไปนาพุ้นละ
ไปนา ครับ
เอาบักจกแหมขุด
ครับ
ขุดฮูปูอะ
ครับผม
หังบ่เห็นปูดอก
ครับ
ขุดไปไปพ้อกบสองตัวแหม
ครับปู่
หลวงปู่ก็เลยตีเลข มาเสี่ยงแล้วก็ฝัน ช่วงฝันดีอยู่
ครับ
แต่ว่าย่านมันอั้นอยู่
ครับปู่
ปล่อยมื้อนี้เลย
ปล่อยเลยครับ จะได้ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ปู่ นี่แหละครับ
เอาเขียนเอาโลด
ครับ
หลวงปู่บ่เขียนให้เลย
ครับปู่
เอาหางเดียวเนาะ
หางเดียวบ่ปู่
ให้เขาเจ้ากลับไปกลับมา
เอานะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่า ปู่ว่าให้บ่าวเฒ่าเขียน เขียนเอาเลย
เด่น
เดี๋ยวนะครับปู่
เด่นแหละ
วิ่งบ่ปู่ ตัวเด่นนี่
เออ
ครับผม
เด่นบน
ครับ
5
5 เลยบ่ปู่ ครับ
สามตัว
ครับ
599
599
ล่าง
ครับ
58 ตัวเดียวโลด
อันนี้ล่างบ่ปู่
เออ
บ่มีวิ่งเนาะปู่เนาะ
วิ่ง แหนี่มันหา
เรือจับ 58 ไปเลย
58 ไปเลย
ครับผม
เอาโลดบัก58บัก05ยามใดมันสิมา
<laughs>
<laughs> เอาเท่านี้ละหางเดียว
ท่านี้บ่ปู
บ่ต้องหลายหาง
ฝันว่าไปหน้าติปู
เออไปหน้าเอาบักจก
ครับ
แต่ไม่ก็ตีฮอด7พุ่นละ
ครับ
บัดนี้ก็เลยคิดว่าให้โยมหางเดียวแล้วว่า
สองตัวนี้ตัดตัวใดละปู 99กับ 59 บ่ปู
โยมลางเทื่อโยมมันฉลาดเขาเจ้าก็สิซื้อ959แม่นบ่เออ59นี่
ครับ ครับผม
ว่าหนึ่งหั่นแหมฝันเห็นหลวงปู่คงอีกมันออก 89แหมโอ้ย
ครับ
นั่นล่ะเอาเท่านั้นละ
ตัดให้เลย เอาปูเนาะ
ผู้ที่โชคมันสิโชคแล้วไหม
หา FC เพิ่นได้ไปหา ลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่งไว้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ หาได้โชคนำปู
กบสองตัวกบมันก็สิบ่เก่าวะ
นะครับ ครับ
กบสองตัวบ่ค่ะ
แต่แม่หลวงปู่ตี92เด้
ครับ
ค่ะ
บัดนี้บ่อยากให้โยมหลายหาง
ครับ
แต่ว่าลอตเตอรี่ซื้อมาเป็น92เลย
92ที่ปู เอา
เอาตัวนี้ละ
บอกกันให้ ปูพันใดลอตเตอรี่มา92พี่น้อง ฝันว่าเอาบกจกไปขุดอยู่หน้า เป็นหู้กบบ่ปู ได้กบสองตัว เอาพี่น้อง
ให้โยมซื้อให้ไหม
ครับผม ปูว่าให้โยมซื้อให้เด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อแล้ว
ให้ซื้อลอตเตอรี่ให้ ปูว่ากบสองตัวจะว่าเป็น92 92ไว้นำละปู
จังไดคือว่าหาเก่าเจ้าค่ะปู่
พี่น้อง
มันตีมาหลายขึ้นไง
อืมค่ะ
เทิงอย่างหู้นี่ที่แรกตีศูนย์บัดนี้คิดไปคิดมาหู้นี่มันหานะวะ
<laughs> เอา92พี่น้องบ่าวเฒ่าเขียนไว้นำแต่ว่าปูแห่หางเดียว นะครับ
เย่หลวงปู่ให้โยมซื้อมาให้
โอ้เอานี่โยมซื้อให้ปูว่านะครับท่านผู้ชม ปูว่าโยมซื้อให้เด้อ599ตัวนี้ปู92กับ58พี่น้องนี่ นะครับ
บอกให้โยมฟังเพิ่นได้ซื้อให้
ครับ อันนี้โยมซื้อให้ปูเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ58 2ใบ92 2ใบ599นี่ได้3ตัวได้ตรงเลยนะปูเนาะ หามารางวัล
เดี๋ยวเลขท้ายมันล่ะ
เลขท้ายปูเอาครับผมนะครับท่านผู้ชม
ช่องแคปเลย
นะครับ อันไหนปู
เห็นเป็นตัวนี่
ฝันเห็นเป็นตัว จังไหนคือว่าเห็นเป็นตัวปู
คือว่าแบบนี้
ครับ
รถคันนี้มันเหยียบพ่อใหญ่นี่มันเถอะเหยียบกลางตัวเลยรถไถนาเลย
ครับ ฝันบ่ปู
รถคันใหญ่ๆนั่นบ่ฝันอีหลี
บ่ฝัน เอา
บาดนี้ เพิ่นว่ารถคันเขียวๆนี่ละเหยียบพ่อใหญ่เนี่ยเรารอดตายปะเนี่ย
ครับ
บัดนี้เลยฝันมาเนี่ยฝันมาขับรถคันนั้น
ครับ
ขับแล้วบาดนี้ เลยไปบิณฑบาตก็เลยย่างไปมึงรถคันมันจอดอยู่เด้
ครับ
บักเขียวๆใหญ่รถไถนาใหญ่ๆนะรุ่นเก่า
รถไถหน้ารถ รุ่นเก่า
เลขมัน599
ครับ อ๋อ อันนี้เลขรถไถที่ทับพ่อใหญ่เพิ่นเป็นหยังบ่ละปู่
เออครับ บ่ตาย
บ่เป็นหยังโอ
เออแล้วบัดนี้กลับอีกมาเห็นขุดกบนี่ล่ะ
้ ขุดกบ
บักจกขุดได้กบสองตัวนี่
ครับ
แต่แม่ก็ตี92แล้วบัดนี้เลยว่าเอาตัวนี้แล้วว่า มันชัดแหม
แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็เขียนให้ FC เด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าปู่ได้ โยมซื้อให้92สลากกินแบ่งปู่ว่าขุดกบได้กบ2ตัว กบเก้า92เนาะปู่
อืม
<laughs> ปู่ได้เอาจังได๋คือตีเป็น599
หนึ่งหู้นี่หาแม่นบ่กบสองตัวมันทอกันก็เลยตีเก้าเก้าแล้วก็มาฝันเห็นรถคันนี้อีกรถคันเหยียบคนนี่
ครับ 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 ครับ
มันก็หาเก้าเก้า
ครับปู่
ทะเบียน599
ทะเบียน599
ค่ะ
ทะเบียนมัน2599อันเถอะ
ครับ
อืม
อันแต่ไม่หลวงปู่ตีใหญ่ไปเนาะ9252เนี่ยตีไว้
ครับ ครับ
บัดนี้เลยว่าให้เลขโยมนี่มันต้องให้หางเดียวสองหางก็พอ
หางเดียว ครับปู่
ก็เลยมาเสี่ยงอยู่3-4คืน
ครับ
ก็เลยมาได้นี่
ล่าง58อัน58นี่เดี๋ยวปู่มาแต่ไสหรือจังใด
58นี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
หนึ่งเทิงตีมาหลายขึ้นฮู้ก็หาแม่นบ่
ครับฮู้กะหา
แล้วก็มาเห็นปืนอีกแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันต้องมีแปด
ครับปู่
กับเห็นป่าไปจั่งซั้น
ครับ
ก็เขียนให้คะแนนมันไว้ให้คะแนนไว้
ครับ
ก็เลยมั่นใจ
เลขมั่นใจ
มั่นใจว่ามันตัวนี้บ่วะ
ครับผม เอานะครับท่านผู้ชมถือว่าโชคดีเด้อพี่น้องเด้อธรรมดาจะบ่ค่อยพ้อปู่นะครับปู่บึงกาฬเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วก็ได้คุยกับปู่ทั้งไลน์ นะครับบาดนี้โทรหากันก็โทรบ่ติดปู่ว่าบ่มีคืน
91ที่แรกให้19แม่นบ่บัดงวดมื้อหนึ่งมัน
ครับ
บัดมื้อสุดท้ายบัดมา เห็นบักเก๊กบัดเอาเปลี่ยนหนึ่งเป็นเจ็ด
เป็น79ติปู่ปู่ก็คือบ่ส่งให้ผมแน่ส่งไลน์ส่งให้แต่ผมไอ้ตัวใดปู่ที่ส่งให้ผมน่ะไอ้490มาปู่หรือตัวใด
เจ็ดเก้า อัน กับกับ19
กับ19ที่ปู่ส่งให้ผมน่ะ ครับ
บัดนี้โทรศัพท์มันเฮาชาร์จแบตอัน
ครับ
แบตเตอรี่แม่นบ่เฮาปิดแล้วบัดนี้เฮาชาร์จ
ครับ
มื้อเช้าเปิดขึ้นมามันบ่ติดเลย
บ่ติดเลยติปู่
เออมันสิไปกลับเก่าบ้านเก่าแล้วเด้อแต่ก็มีเครื่องสำรองอยู่
ครับเอ้าผมก็มีไล่ปูสองไล่ผมนี่แหละครับผม
มีเครื่องสำรองอยู่
ครับ
มีเครื่องสำรอง
อ๋อเครื่องสำรองอยืมปะปู
โอ้ยนี่เครื่องพังนี่
เครื่องพัง
เครื่องพัง
<laughs> โอ้หน้าจอไหมปู
มันคุ้มแล้วล่ะ6 ปีแล้ว
แต่ว่าฝันก็คือฝันว่าได้ไปทุ่งนาไปก้นกบเนี่ยแหละมันบ่ปู กบมันได้กบสองตัว
กบสองตัว
ตัวใหญ่บ่ปู
โอ้ยมีตัวงามตัว
มีตัวงามๆตัวใหญ่ๆ
เหลืองๆใหญ่ๆนั่นแหม
ปู กบอยู่ในฮูจะบ่เป็น <laughs> 90
มันออกลาวเมื่อคืนนี่
เออ เอานะครับท่านผู้ชม ถือว่าโชคดีนะครับ ได้มาพ้อปู่นะครับ เอานี่แหละ ปู่ว่าก็ฝันดีนะพี่น้องเนาะ
ลองมึง
ไปหาลอตเตอรี่ หาสลากกินแบ่งไว้พี่น้อง ปู่ว่าโยมก็ซื้อให้ปู่นี่เลย สลากที่เอาให้เบิ่งนะครับ 599 นะครับ กับ 58 กับ 92 นะครับ ที่โยมเพิ่นซื้อให้ปู่นะครับท่านผู้ชม ผู้ใดมัก 99 59 นี่ครับ แต่ว่าปู่เพิ่นให้หางเดียวก็ตัดเอา ถ้าวิ่งบนวิ่งหาได้พี่น้อง ล่างปู่เพิ่นให้ 58 เม็ดเดียวนะครับ
โยมกรุงเทพฯเขาเจ้าก็ซื้อให้เด้
ครับปู่
ซื้อให้ตัวนี้ละ
599 หรือบ่ปู่ หรือ 59
595
595 พี่น้องผู้ใดมักหา เอ้า 595 หรือ 959 ปู่
เขาเจ้าซื้อให้ 595
595 แต่ว่าปู่ให้ 599 เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ สามตัวนะครับ หาได้รางวัลเลขท้ายสามตัวพี่น้อง 599 สลากกินแบ่ง หรือเลขท้ายรางวัลที่ 1 หาได้โชคใหญ่นะครับ หรือผู้ใดมัก 59 คือบ่าวเฒ่านี่พี่น้อง 92 นะครับ ปู่เน้นนี่ครับ 599 99 59 ล่าง 58 เม็ดเดียว เอากราบขอบคุณขอบคุณปู่ ถือว่าเป็นจังบุญมื้อนี้นะครับ
บุญอยู่ดอก มื้อนี้ 15 ค่ำ
ครับปู่
พระจันทร์เต็มดวง
ครับปู่ สาธุเนาะปู่เนาะ
มาพ้อกัน
ครับผม
วันที่บ่พ้อมันนะ
ว่าจะบ่พ้อ ยังว่าอยู่ปู่นะครับ เป็นจังบุญแล้วพี่น้อง จังได้มาพ้อปู่ ธรรมดาบ่พ้อปู่เด้นะครับ ธรรมดาบ่พ้อ
ว่าอีลวงขึ้นรถทัวร์เลยเด้
<laughs> ว่าจะลวงขึ้นรถทัวร์บ่ปู่
โยมเขาเจ้าให้ไปยาม
โอ้ ให้ไปยามที่ปู่ กรุงเทพฯ
เอา ถวายปัจจัยนะ
อ่ะ เอาสาธุปู่ เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ